ถ้าใครไม่รอบอกสละสิทธิ์บอก การ์ดใบนี้ฟรี
การ์ดใบนี้ฟรีไม่มีคำว่าประมูลฮะ
ใช่
ไม่ฟรีเลยทีเดียว
แต่ต้องซื้อกาแฟมาให้เรา2 แก้ว
นับก่อนนะคน1 2 3 4 5 6 7 8ฮะแปดแก้วฮะ
เออกาแฟซองละ4 บาท เออ ใช่4 บาท อ่ะเนี่ยขอนำท่านผู้ชมเข้าสู่บรรยากาศการแข่งขันฟุตบอลเนี่ยน้องพีซ and TSP 8+9 ปีเนี่ยสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะฮะวันนี้เราอยู่ที่สนามใจฟ้าสำหรับคู่นี้เป็นรอบ 14 ทีมนะฮะเป็นการพบกันระหว่างทางด้าน J&J Academy เจอกับทางด้านสิงห์ทยานกาญจนบุรี นี่ฮะกรุงเทพเจอกาญจนบุรี เยี่ยมรู้ตั้งแต่หน้ากรอบประตูขึ้นมาฮะสำหรับทางด้านสิงห์ทยาน
ทุ่มฮะสำหรับนักกีฬาไฟฟ้าคาเดมี่ฮะที่ผู้ได้หมายเลข9ฮะบอลอยู่ที่กิติพันธ์
เปิด
กิติพันธ์ได้แล้วบอลนี้มีใครอยู่สำหรับผู้เล่นของใจฟ้าคาเดมี่ ทีมเราเป็นตัวนี้เราเล่นมาเก็บตัวเยอะแต่ยังไม่อยู่ เลี้ยงหน่อยเลี้ยงหน่อยจับหน่อยเลี้ยงหน่อยเลี้ยงหน่อยกับตะข่ายฮะ
ยัง0-0มาในการแข่งขันครึ่งเวลาแรกฮะ
ทุ่มมาของไฟฟ้าแหม่ไม่ผ่านตรงนี้โยนกลับมาทางเอาตรงนี้จะเพชรแหม่ตรงนี้ได้ไม่ผ่านก่อนฮะ
ส่วนคู่ต่อไปในคู่ที่2สนาม1ฟีฟ่าอะคาเดมี่กับโซสปอร์ต สนาม2คู่2ยูไนกับ ซ่านคร216ไทยอมรรุ่งโรจน์ โอ้จับแล้วก็โดนคืนลากไหลเปิดด้วยซ้ายดูนี้หักข้อไม่ดีหักคอไอเทคหักคอไอเทคไม่ดูประตูไปแล้วสำหรับทางตำรวจหมายเลข13ลูกนี้มันยังไงมันมาแล้วซ้ายจิ้มเลี้ยว
เอาไม่ได้
ยังอยู่
ปากกับเป็นทีมนะเจ้าพอทีมาที่เพชรเจ็บฮะ โอ้โหในลูกนี้เขาก็ได้มาในตัวมาแล้วทีปังเหนียวเลยทีเดียว
โอ้โหแล้วเจ็บเลยฮะไปเป็นไผ่พงศธรเลยสุดท้ายคืออ้ายเจ็บ ถ้าไม่ไหวก็ไปเสถียรทำมือเลยเจ็บเมื่อไหร่เขาโทรมา เป็นไง สองตับ ได้ข่าวว่าเธอเจอปัญหาฮัลโหล โอ้ยเดินมาตัวเปล่าเลยนะอย่างว่านะ เดินมาตัวปิวเลยไฟจัดก็ คนอยู่10 กว่าคนเอามาให้แต่กรรมการ เอาลูกนี้เป็นลูกเตะมุมเข้ามาเนี่ยฮะบอลอยู่ที่ลันละลินกับปิตันทีมแล้วเปิดด้วยขวาโค้งๆโยยขึ้นมาแล้วลูกนี้ไปถึงมาทัน หรือเปล่ายังอยู่ยังเก็บมาไม่ได้ดีย้อนตบคืนกลับมาใหม่อีกทีออกมาทางขวาเอาลูกนี้หลบหนึ่งหลบสองเคีย
แล้วใจฟ้าคาร์บี้เก็บมาได้บอลอยู่ที่วันนี้เพียงเขากาตอนนี้เพชรมาให้มาที่ผู้ได้มาใจฟ้าใจฟ้าย้อนไปครับผู้ได้แล้วจะเคลียร์ไม่ได้ดี แล้วโตไหมโตแล้วทีนี้สิงโตสิงโตควบบอลนี้พากันมาตรงนี้เอาพาเอาไปผ่านสิงโตพาวินอีกแล้วพาวินจะพลิกแหมได้จับร่องขวาก็ไม่ได้เลยมาถึงสุดท้าย ยังเป็นของทีมงานใจฟ้าคาเดมี่พลิกแล้วพลิกหนีไปแล้วด้านขวายังอยู่ที่ผู้เล่นหมายเลข11ฮะ
โอ้ยแล้วออกมาตั้งมาเป็นตะวันตกไปแล้วเจแล้วก็เจเจเจ เอาแล้วนี่กทมกลางธงมหาสารคาม J&J Academy ขึ้นนำเป็น1-0โอเคไม่เป็นไรเอาอยู่ดีๆวอนเดมาแบบเดจอน เนี่ยบอลอยู่ที่นี่เลยเด็กหญิงลันลลินลันลลินกับปิตันแล้วตุ๊บ
ให้บอลตอนนี้
ยังรับไว้ได้นี่ฮะแม่บอลอยู่ที่พอลสปตแม่ออกไปทางด้านขวาอีกทีสำหรับทางด้าน J&J อะคาเดมี่อะคาเดมี่บอลขวามาตรงนี้แล้วเป็นตะวันโต้มา
โอ้โหเจ็บไปได้แล้ว
พีทมาเอาสั้นๆพีทมาเอา
ติดต่อเอาติดต่อไม่
โอ๊ตแอบเข้าไป
พีทขยับดิพีท
สิงโต
ขยับไปดิ
เป็นสิงโตทองเหรอ
ชอบสิงโตทองนะครับ
แล้วขวา ยังไปได้บอลอยู่ที่พอลสปตผู้รักษาประตูจะเตะโด่งมีโด่งชาติยาวขึ้นมาข้างหน้าแล้วลูกนี้บอลสู้กันที่แดนกลางมาเข้าทางสำหรับทางเจแล้วก็เจอันเจลูกนี้แต่พลิกหนีไปไม่สวยแล้วซ้าย โอ้ยสองไปใส่
โอ้โห เข้าไม่ทันแล้วยังหลุดออกนะครับที่ต้องเป็นการขวาแต่หลุดมือ
นี่เพื่อนบอกมึงจะใช้ให้มันหลุดดิ น่ารักน่ารักรุ่นนี้8 ปี คุณพี่นั่งให้ดีคุณพี่นั่งให้ดี ยังไม่ลุกทุ่มมาสำหรับทางด้านทีมงานของสิงห์ยานกาญจนบุรีและทั้งหมดสุดท้ายบอลหลุดออก
แล้วลูกบอลใจฟ้าอีกแล้วโอ้โหพาแล้วก็พาเว้ย เอาแล้วสิงห์ยานมา3-0โอ้โหใจฟ้านี่ แดดร่มลมตกในฟอร์มมาเลยทีเดียวฮะ
พีทลงมาหน่อยก่อนพีทลงไปก่อน
ยังไม่ลุกเต็มมุมนะฮะสำหรับทางด้านเนี่ย สิงห์ยานกาญจนบุรีเนี่ยน้องลันละลิน
พีทลงไปก่อนพีทลงไปช่วยก่อน พีทแถวสองหน่อยพีท
ลันละลิน นี่ฮะแม่เด็กหญิง ลันละลินสาวผมเปียขวามาแล้วลูกนี้
ไม่รู้ถูกนะแต่ไม่ได้
ยังไม่ได้ประตูตีเสมอฮะ
เล่นเลยเล่นเลยโอ๊ตคุณน่ะ
นี่ฮะ ยังไม่รู้ถูกสำหรับทางด้านทีมงานของ J&J มาแล้ว
ไปเลย
ซ้ายหลุดโยกซ้ายมาลูกนี้ยังดักไม่ได้แล้วเป็นตะโต้ไปดีช้าสิงห์ย ไปลูกนี้
ไม่ผ่านโอ๊ตไปโอ๊ตไปเลย
ที
ดี ไปเลย
แล้วลงมาโยกลงมาแล้วเจ้าที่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 เลิกนี้โยกซ้ายทีนึงหาลงมาหาตรงนี้ดีเข้ามาโยกขึ้นมา
ไป โอ๊ตได้โอ๊ต ตั้งใหม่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 
เอาแล้วลูกนี้ว่ายังไงย้อนมาซ้ายขวา
เรียบร้อยโอ๊ย
ยังดู
นิดเดียวนิดเดียว
ยังอยู่ที่ผู้ประตูเปิดจะยาวมาลูกนี้บอลเดิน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 แล้วลูกนี้
โอ๊ตเคลียร์ก่อนโอ๊ต โอ๊ตเคลียร์ก่อน
ไปทีเฮ้ยเข้าเขี้ย
โอ๊ตเร็วโอ๊ตเร็ว
สอดยาวไปแล้วลูกนี้ซ้าย
ปล่อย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 
โอ้แล้วบอลก็ หลุดออกหลังไปแล้ว
ครับผมลูกนี้มาสิงห์ทองกลับมาได้ลูกนี้ สิงห์ทองบอกแล้วลูกนี้ออกไปไม่ได้ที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  แต่ที่เราไปที่ไปที่ไปที่ไป
อันวาเดินหนีเขาดิอันวาเดินหนีเขาสิ
โอ้ยคุณจะทักทายไปตามนี้ต่อเขานี่ไอ้โยกไปด้านขวาเอาตรงนี้ที่ลูกที
เฮ้ย
ขยับไปลูกนี้โยกเข้าในลงเขาหนึ่งแล้วแทงทะลุบอลลงมาแล้วเลือกมุมโอ้โห
โอ้โหเปิดมาอีกทีนึงแล้วเปิดยาวขึ้นมาข้างหน้าลูกนี้ดักแล้วก็โต้ดักแล้วก็โต้แต่ไม่เป็นสาวบางโพนั้นโก้จริงๆจับแล้วดึงพึ่งได้หรือเปล่าลูกนี้รอเพื่อนมาช่วยรอเพื่อนมาเติมเปิดยาวๆมาโดน
มาแล้ววาเจ็บผิดมา
ไปลูกนี้ดักมาลูกนี้
บอลลงกันไป ดึงบอลไว้ดึงบอลไว้
สกัดทางเจ๊ลูกนี้มา
ดึงไว้ก่อน หลังได้
โอ๊ตโอ๊ต
ทางด้านอันวา
เออดีโอ๊ต
เออ
เตรียมตัวเตรียมตัวรับเตรียมตัวรับ
อันวานวาบล็อกบล็อกบล็อก
ยืนบังไว้ยืนบังไว้มา หันหลังให้มา หันหลังให้
พาวิ่งมาแล้วโยกหนึ่งเข้าสามแต่บอลเปิดไปลูก พัดแบ็กมาที่เสาสองดูนี่
ขยับรับบอลหน่อย
ไม่ได้คิดว่าลูกนี้ยังไงอาจารย์โอ้โหบอกว่าโป้ ต่อไปตรงนี้ยังไงต่อ
พีทวิ่งช่องเลยพีทวิ่งช่อง
ว่าฉีกไปว่าฉีกไป ดีดีเออสวยขุนไปเลยขุนแตะวิ่ง ไปเลยข้ามเลยข้ามเลยข้ามเลย
พักอีกแล้วฮะ
หลังได้หลังได้ขุนไปก่อนขุนไปก่อนเลยขุนไปเลย
โอ้ยไม่ได้ให้หมีก็ได้
โอ้ยน้ำหนักไป ไม่เอาถอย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 เร็ว
พีทมีเวลาจ่ายชัวร์หน่อยมีเวลา
ทองอย่าเพิ่งไปท้ออย่าเพิ่งไปหออย่าเพิ่งไปเหี่ยวลูกนี้จบแล้วเราไป
ไปโอ๊ตโอ๊ตไปเลยโอ๊ต ไปเลย
ขวาเหี่ยว
ว่าใจเย็นอันว่าใจเย็น
แม่ทันหรือเปล่าครับสำหรับสำหรับเรมเล13
ว่าใจเย็นๆก่อนเอาเน้นๆ
โอ้โห
เปิดมาลูกนี้ก็เปิดไปที่หนึ่งเดียวไม่ได้
นี่นะแม่คงดีจากกรุงเทพมหานคร
จังหวะมันยิงไม่ถนัดอย่าเพิ่งไปยิง
ในชุดเสื้อสีลายฉลุง เนี่ยมาแล้วทุ่มมาลูกนี้ยังไงจิ้มมามาที่ลันลลิน
ไล่ไล่ไล่ดิไล่ดิ ไล่ดิไล่ดิ ไล่ดิ
ลันลลินเปิดยัดมาเอาแล้วมาดักไว้ได้อีกทีสำหรับทางด้านในเป็นสิงห์ยานการราชบุรีไปแล้วติดเครื่องลากที่หนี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 
มาเคลียร์เคลียร์ก่อนเคลียร์ไป เคลียร์ไปเร็ว เออ
หลุดออกข้างไหมฮะ ส่วนคู่ต่อไปเตรียมตัวเลยโซสปอร์ต ในสนามที่ 1 กับฟีฟ่าอะคาเดมี่ ส่วนสนาม 2 คู่ 2 นี่ฮะสิงห์ทอง ใช่ไหมไม่ใช่ สร้างนักบอลไทยถาวรกับยูไน
ดีดี
กันน็อกแฟนหน้า ที่รักทำไมไม่โผล่หน้ามา น้องชาย <laughs> ลันนลินเปิดเข้าไปตรงนี้ยังดักไว้ทีดักแล้วก็โตแล้
คู่ที่สองนะครับ
ววิ่ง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 
ยูไนนะครับ
บีบเลยบีบเลย
วิ่งติดเครื่องเปิดไปซ้ายแล้วผู้ตัดสินบอลลูกวีด
สร้างนักบอล
หมด ครึ่งแรก
ลูกนะครับกับยูไน